เมื่อไหร่ก็ตามที่ใส่เหยื่อไส้เดือนแล้วฝนตกนี่ ลุ้นตลอดครับผมแล้วครับพี่น้องครับ
อุ้ย
มันมาแล้วครับ
อู้
เฮ้ยไม่รู้ปลาไหลบ่
หุย ป้าน้ำดีเหมือนกันนี่หว่า
โอ้ย
โอ้คิดว่าน้ำบดี
เป็ดหายว่ะ
จมอยู่นั่นหรือเปล่า นู่นน่ะ
ใส่ตรงนี้
นู่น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 จมอยู่นั่นหรือเปล่า นี่ไหมอู้
ของเท่พี่น้อง
ป้าด
จุงกระแม่บอลคุณเนี่ยครับผมสวัสดี FC พี่น้องทุกคนครับมาเจอกับผมกับบรรยากาศดีๆแบบนี้นะครับผมทุ่งนาใกล้บ้านนะครับเป็นคลิปแรกของปีนี้ที่มาใส่นาใกล้บ้านนะครับผมเพราะว่าฝนมัน ไม่ตกเลยเพิ่งตกมา2วันนี้ก็หายอีกแล้วผม ตกก็ตกไม่แรงเท่าไหร่ มีน้ำอยู่ข้างบนนี่1บิ่ง2บิ่ง3บิ่งข้างล่างครับ3บิ่งกับเบ็ด17คันครับผม เมื่อเช้าทำเบ็ดไปหายไป6คันทั้งของผมและของเซียนนุนะมานับตอนเย็นได้34คันหายไป6คันครับปกติมี40ก็คนละ20แต่ไม่เป็นไรก็ประมาณใส่ประมาณนี้แหละพื้นที่มันน้อยครับผมไม่ได้ต้องอะไรเยอะมากมายนะครับผมถ้าเกิดมีปลาก็พอได้ลุ้นอยู่นะครับลุ้นว่าจะมีปลาไหมไปครับผม เหยื่อไส้เดือนนะครับผม เหมือนเคยเหมือนเดิม เหยื่อเขียดไม่มีเลยครับ เอาละ เรียบร้อยครับ บรรยากาศดีมากเลย สุดยอดบรรยากาศครับ ปกติโซนเนี้ยปลาเยอะทุกปีนะครับผม ปลาก็จะมารวมตรงนี้แหละเพราะว่ามีบ่อใกล้ๆครับ1บ่อ2บ่อ3บ่อนะครับผม มีประมาณ 3-4 บ่อนะครับ มารวมตรงนี้แหละ จุ้ย เอาละ ลมพัดเย็นสบายเลยครับผม ดูครับบรรยากาศโคตรดีเลยพี่น้อง คะนากระเตียนนะเขาตัดออกดีมากครับไม่ใช้สารเคมีไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะครับ โอ้สบายแต่ว่าน้ำมันน้อยไปหน่อยนะครับผม แล้วพอน้ำน้อยหญ้ามันก็รกใส่ยากครับผม บรรยากาศอย่างดีพี่น้องเอ้ยโอเคเราไปใส่ไปกันต่อครับ ไม่น่าเชื่อว่าข้างบนนี้จะมีน้ำครับ น้ำเยอะเลย หมายสวยมากเลยตรงนี้ครับ แต่ไม่รู้ว่าจะมีปลาไหม เงียบมากเลยพี่น้องไม่มีเสียงปลาตีเลย โอ้ย เอาละครับผมเหลือ2คันสุดท้ายครับเดี๋ยวจะใส่ หน้าหลังนี้ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับโอ้โหเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับผมใส่เหยื่อไส้เดือนไว้ไม่ลุ้นสนุกแน่นอนครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ใส่เหยื่อไส้เดือนแล้วฝนตกนี่ ลุ้นตลอดครับผมปลากินดีมาก เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกัน ตรงนี้ใส่3หลังครับ แต่ว่า อันนี้เหยื่อเขียดเหยื่อจิ้งหรีดไม่ติดครับผม ติดอันนี้โดนดึงไปนี่น่าจะเป็นปู ไม่ติดครับแล้วก็นี่เหยื่อปู เมื่อคืนมันมากินเบ็ดผม กินเบ็ด อันนี้ ก็เลยจัดซะเลย มันกินไส้เดือน อ๋อไม่ติดครับผม แล้วช่อนใหญ่ไม่มีมั้ง ไม่มีครับไม่มีอุ้ย ไม่ติดครับ เอาละครับผม อย่าง <coughs> ที่ผมบอก ไปลุ้นกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะฮะฝนตกมาเมื่อคืนตกอย่างหนักนะครับ เมื่อคืนได้ยินเสียงตรงไหนตรงนี้บ่
ใช่บิงเลยเอ้ยน้ำดีเหมือนกันนี่หว่า
ดีดี ดีดีของยิ่งเดียว
น้ำดีเหมือนกันได้ฝั่งนี่
อุ้ยมาแล้วครับพี่น้องครับ
อุ้ย
มันมาแล้วครับ
อู้
เฮ้ยไม่รู้ปลาไหลบ่
หุย ป้าดน้ำดีเหมือนกันนี่หว่า
โอ้ย
หมูคิดว่าน้ำบ่ดี
พี่น้องเอ๋ย
ป้าด
สุดจัดครับสุดจัด
ดู
ปลาไหลหรือเปล่าครับ
บอ
อาจจะเป็นปลาไหล นี่เวลาอันนี้ก็ถอนเบ็ดก่อนนะครับ อย่าไปดึงนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่เมื่อคืนได้ยินเสียงปลาตีตรงฝั่งนู้นเลย
ป้าด น้ำผมบอกไม่มีน้ำนะครับพี่น้องดูครับไม่มีน้ำ
มันมีสองบิ้งมีบิ้งนี่กับบิ้งนี่อันนี้นิดนึง
โอ้โหครับน้ำผมบอกไม่มีน้ำครับพี่น้อง ยังไง
โอ้ย
อยู่บ่
ไหนอะ
ไหน ไหน
เป็นปลาไหลบ่
โอ้ยพันอุลุมอยู่เบ็ด
โอ้สลาบ
เป็นปลาไหลมั้งนี่
โอ้บ่อยู่
เนี่ยมันชอบใส่ปากท่อแบบนี้ไง ปลามันชอบขึ้นมา เทคนิคการใส่อะถ้าเห็นปากท่อ
ครับหลังแรกก็มีรุนแล้ว
นะครับ
ยะ
อันนี้เยอะหมด ตามล่าหาปลาตลาดเฮ้ย
ธรรมดาที่ไหน ปลาตลาดมันอยู่ในนาครับพี่น้อง
โอ้ยหาว่า
เมื่อคืนนะครับเซียนแขกบานครับปลาขยงครับ ใส่เองด้วย
ใส่เองวะ
ใช่ใส่เองดิ หมานอ่ะ ไอ้นายใส่ไม่ติด
เนี่ยน้ำ
นายใส่ติดอะไรรู้ไหม
ที่ไหน
ติดงูไง
อ๋อ
ติดงูอ่ะ ไอ้ตัวเมื่อกี้อ่ะ
เยอะเกียดนะ
ใช่แล้ว
เฮ้ย
นี่ดิน้ำ
นี่แค่นี้
ได้ใส่ไหมบิงนี่
ใส่
โอ้แค่นี้ก็สุดยอดคือกันเอ๊ะ
ปลาขึ้นมาข้างบนอย่างนี้ อันนี้ไม่ติดครับ โอ้ บรรยากาศที่ดีพี่น้องเอ้ยเอ้า พันได้ไงวะ
เอา
ไม่ใช่ปกติ
มันพันได้ไงก็มีปลากินอะไรกินเด้
ผมเล่นครับ เมื่อคืนไปฝั่งนู้นเลยนะ กระปูกินดึงยึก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 
บ่
ไอเราไม่รู้ว่าปลาติดโอ้
เนี่ยนาผมนะครับหลักการนาผมทุกครั้งเลยแกจะใส่ฝั่งนี้เสร็จปั๊บ
ไม่ออกไง
แกก็จะมาใส่ฝั่งนี้ต่อ
มันแน่นอน
แกใส่แบบสองฝั่งติดเลยอ่ะแบบเพื่อไม่ให้หลงนะครับ
ปลาไซโลก็ดึงไม่ออกครับ
นี่
ปักแน่นเราจะรู้ทันทีว่าใครดูเบ็ดเราถ้าเราปักแน่นอ่ะ
โอ้นายปักแน่นทุกคันอ่ะ
ข้อดีตรง
รู้เลยว่าตัวเองปักแน่นอ่ะ ไปดึงของเซียนแขกดิโอ้พุดพุดเลยเห็นว่าเซียนแขกดึงเบ็ดนายเป็นไงตกน้ำ
เฮ้ยเป็ดหายว่ะ
จมอยู่นั่นหรือเปล่า นู่นน่ะ
ไม่ใส่ตรงนี้
นู่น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 
จมอยู่นั่นหรือเปล่า นี่ไหม
เอ้า
อู้
ของเท่พี่น้อง
ปอด ปอด
จะเหมือนเป็นมีรูปลาไหลหรือเปล่าวะ คล้ายๆรูปลาไหลเลย
อู้
โอ้ยของแท้หรือเปล่าพี่น้อง
ปลาไหลได้กินเลย
อาจจะเป็นปลาไหลครับ
ปอดอู้เบ็ดงอเลยบ่
โอ้ยมันหักแล้วบ่
ยังไง
โอ้ย
ยังไง
อยู่ไหม
อยู่บ่ รุ่นนี้นี่
ไม่อยู่อีกแล้วครับ
โอ้
ปลาไหลบ่วะ
ปลาไหลกินนี่
ปลาไหลมันกินไม่ติดมันปลาไหลตัวน้อยแล้วตัว
ปาด
เหยื่อไส้เดือนครับผม หน้าใส่นี่เด้
ใส่อะไร
เหยื่อไส้เดือนใส่แบบทั้งตัว
โอ้
เพราะว่าเหยื่อมันจะหมดแล้วอ่ะ ไหนๆก็อันนี้ โอ้โห
โอ้น้ำดีอยู่เด้ฝั่งนี่
น้ำดี
โอ้เสียดายแท้วะ
เนี่ยฝนตกมามันก็ลงมาจากอันนี้ไงปากมันเนี่ย
โอ้โอ้
สองคันแล้ว วืดแล้ววืดสองคันแล้ว
ตายเลยครับนาผม
ไม่
ขั้นนี้ดิ นิ่งป่ะ
นี่อันนี้ไม่กล้าใส่
เพราะว่า
มันยกเกิน
มันโลกเกิน
ไม่กล้าแหวกเดี๋ยวมัน กอข้าวเขาจะเสียหายไง น้ำมันจะเต็มนะมันแรงเกิน อันนี้ไม่ติดครับ ปลาใหญ่มีทุกปีนะหมายเนี่ย
ฟังนี่ โอ้ปลาไส้โลทั้งนั้นเนี่ย แต่ก่อนนี่น้ำอย่างงี้เลยทุกบิ่งเลยเด้
มันแรง
น้ำเยอะอย่างเงี้ยทุกบิ่งเลยอ่ะ
แรงปลามยังบ่ลง
เนาะ
ปลามยังบ่ลงน้ำ จาก สระ จากสระออกมา
โอ้
โอ้โหมาอีกแล้ว
ไหนอู้ อู้พี่น้องอู้ เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เดี๋ยวมันเข้าไปข้างในอ่ะ
เธอใส่เยอะสิเดี๋ยวไม่มีงูหรอกแต่มีปลาไหลอ่ะ
ยังไง
เฮ้ย
ไปลงไปดูก่อนดีๆดิ
ไม่อยู่มั้งเนี่ย
ถ้าอยู่ดิ้นแล้ว
ลงไปดูดีๆอ่ะ ไม่แน่เลยเหมือนของนายอ่ะนิ่งอ่ะ ติดแต่ว่านิ่งอ่ะ
โอ้ย โทรศัพท์อยู่นี่ โอ้โหลากมาไกลเลย
แม่นลากเข้าไปข้างในเลยบ่
โอ้โห ไม่ติดครับ
โอ้ย
ปลาอะไรวะ
ปลาช่อนอย่างเดียวแล้ว ดึงเบ็ดจมขนาดนั้น
อาจจะเป็นเสียงปลาตีเมื่อคืนกันแหละ
โอ้สลาบ
โอ้ยตรมอาอีแล้วพี่น้อง
<laughs>
เบ็ดเปียกเอกพอเปียกเลย3 คันแล้ว
โอ้ แย่อยู่หัวหน้าน้ำก็ดีเนี่ยนานี่
น้ำดีน้ำดีทุกปี วิดน้ำดีไง ตอนนี้น่าจะ7 โมงกว่าแล้วครับ บรรยากาศยังดีอยู่เลย ไม่ร้อนไม่อะไรครับเพราะว่าเมื่อคืนฝนตก
วันนี้ไม่รู้จะตกอีกไหม
วันนี้น่าจะลุ้นให้ตกอีกครับตกเยอะๆเลยนะ
แต่พอไม่ตกนี่บ่ตกเลยเด้ แต่ถ้าได้ตกเนี่ยอุ้ยตกเอาตกเอา
ไม่ตก2 เดือนเลย โอ้โห ปูขุดใหม่ๆเยอะตาฮอนแล้วเนี่ย
ฮะ
ปูขุดใหม่ๆ
ยาหยอดนารู้ป่ะ ฮานาเมา
สงสัยจิเมน
ไม่รู้
ปูมันกัดต้นเข่าป่ะหรือยังไง
รักต้นเขา
กัดเลยเนาะ
อ๋อ
มันหอยเชอรี่อ่ะ
กัดลอย เต็มเลยไม่กี่ไร
โอ้มันติดครับผม
เรียบร้อยครับ จริงเลยครับพี่น้อง
อ่ะจริงเลยเลยไอ้ยะอ่ะจริงเลยเลย
นี่
เอาละครับผมก็สรุป0แต้มนะครับตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่ตอนเย็นถึงตอนคืนแล้วก็วันนี้ นะครับเมื่อคืนเสียงนุได้ยินเสียงปลาตี ผมก็คิดว่าคงเป็นปลาทั่วไปนั่นแหละ น่าจะเป็นในพวกนั้นแหละปลาตีจนแบบนั้นเนาะ เสียดายนะครับผมไม่เป็นไรเพราะว่ามันหมดเวลาพอดีต้องไปรับแฟนมัน3 ทุ่มเนี่ย เลยมารอลุ้นตอนเช้าหลุดครับผม เสียดาย3แต้ม เต็มๆไม่งั้นมีแต้มมาให้พี่น้องดูแล้ว นะครับผม อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับคลิปหน้าจะไปใส่ตรงไหน มาลุ้นกันครับผมหมายใหม่ล้วนๆเปิดหมายใหม่เรื่อยๆครับผมไปครับสวัสดีครับ